โถงภาพลวงตา ด่านที่ เก้าสิบห้า ผ่านโดยที่ไม่มีจูเลียสได้ไหม เราจะใช้ไลอาผ่านได้หรือเปล่า สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม Black Clover M และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำแนวทางในการต่อสู้ โถงภาพลวงตาด่านที่ เก้าสิบห้า โดยที่ไม่ต้องใช้จูเลียสแต่จะใช้เป็นทีมไลอานะครับ ซึ่งในส่วนของทีมไลอาจะแนะนำให้ไลอาเล่นเป็นสาย เอ ที เค นะครับ หรือว่าจะเล่นสายพลังเวทก็ได้แต่ เอ ที เค น่าจะดีกว่า ในส่วนของพรสวรรค์ควรที่ต้องเลือกเป็นความเสียหาย critical กับโจมตีพร้อม buff เพิ่มความเสียหายที่ทำเมื่อโจมตีบอส ส่วนการ์ดเราอาจจะใส่เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือไปใส่การ์ดของเขา แต่ตัวละครอื่นๆควรที่ต้องมีนะครับก็จะเป็นพวกโลตัสเราจะเอามาใส่หมดสภาพ แล้วก็ลดความเร็ว รวมถึงล้าง buff ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีใส่มุ่งโจมตีจากตรงนี้ เขาจะลดต้านทานความเสียหาย เราจะได้สร้างความเสียหายได้แรงมากขึ้น ส่วนตัวละครถัดมานะครับก็จะเป็นฟินลอลตัวนี้เราจะเอามาเปิดเพิ่มความเร็วนะครับ แล้วก็เพิ่มอัตรา critical ถ้าติดนะ แล้วก็ยังมีเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มความเสียหายที่ทำได้นะครับตรงนี้ แต่พันธมิตรต้องได้รับ buff เพิ่มอัตรา critical ก่อน เขาถึงจะเพิ่มความเสียหายที่ทำได้ อีกหนึ่งตัวละครนะครับนั่นก็คือ Ghost Ghost แนะนำเป็นการ์ดพวกเซลลี่แล้วกันนะครับ เพราะว่าจะได้พลังโจมตีทั้งหมดเสริมเพิ่มเติมไปด้วย ส่วน skill ที่เราจะเอามาใช้ก็จะเป็นพวกเพิ่มเจาะเกราะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด แล้วเราก็จะเอามาเปิดท่าไม้ตายนะครับเพื่อเพิ่มผล buff ให้ไลอาเนี่ยเขามี buff เยอะๆ เพราะในการที่เขามี buff อยู่ เขาจะเพิ่มความเสียหายที่ทำได้ค่อนข้างเยอะ ส่วนถ้าใคร damage ไม่พอ อาจจะไปกินอาหารเพิ่มเติมเสริม ก็จะมีอาหารสลัดปลาปักเป้า สีฟ้าอมเขียว ความเสียหายที่ทำด้วย skill พิเศษจะบวก สิบเปอร์เซ็นต์เพราะเราจะเน้นด้วย skill พิเศษเนาะ ส่วนมาถึงเนี่ยเราควรจะต้องใช้โลตัสใส่ลด speed ของเขาให้ได้ แล้วก็อย่าให้เขาได้ตีนะครับ เปิด buff อย่างนี้ยังได้อยู่ เพิ่มความเร็วนะครับน่ะถ้าไม่ติด critical อาจจะต้องเอาใหม่เลยนะ เพราะว่าจะอยู่ที่ตัวละครโลตัส เอ้ย ตัวละครไลอาด้วย แล้วเราก็จะให้ buff ของไลอาจากตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะตีเนาะ ซึ่งถ้าแต่ละตัวไม่โดนลด speed มันก็จะค่อนข้างยากอยู่นะครับในการเล่น แล้วเราก็จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ ถ้ามีโจมตีอ่ะ จะได้อยู่ แต่นี่ก็คือต้องเอาใหม่ ต้องให้ฝั่งตรงข้ามติดลด speed ทีมนี้ก็จะมีความยากในระดับหนึ่ง เหมือนกันนะครับ ใส่ skill ไปก่อน เปิดปั๊บ แต่จริงๆแล้วก็ควรให้ต้องให้เขาไล่ลำนะครับ หรือว่า ให้เขาได้อยู่รอด เนี่ยพอ skill มาปุ๊บ เราก็จะใส่มุ่งโจมตีนะครับ จากตรงนี้ พอถึง turn ตัวนี้ปุ๊บ เราก็จะใส่นะครับ เปิด buff skill พิเศษ ตัวละครเนี่ยก็จะมีพวก buff เยอะแยะมากมาย ก็จะถึง turn ของไลอาแล้ว ไลอาเนี่ยเราก็ไปใช้งาน skill พิเศษนะครับ คือถ้า damage เราพออ่ะ เราก็จะสร้างความเสียหายได้ ก็บอสอาจจะใกล้เคียงเกือบตาย หรืออาจจะตายไปเลยได้นะครับ อันนี้ก็คือ damage ความแรงไม่พอนะ และ buff มันยังติดไม่สุดนะครับ เพราะจากที่ดูเหมือนจะไม่มีเจาะเกราะ และเราควรจะต้องเล่นเป็นสาย เอ ที เค ด้วย เพราะจะได้พลังโจมตีเพิ่มมากขึ้น มาเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าไลอาสาย เอ ที เค จะเป็นยังไง ด่าน เก้าสิบห้า ต้องติดของเขาจริงๆนะครับ ถ้าไม่ติดก็จะยากหน่อย ปึ๊บ เดี๋ยวรอใส่ตรงนี้ก่อน บึ้ม ติดไหม โอเค ลด speed ถือว่าได้อยู่นะครับ พอได้ พอได้ แล้วก็ดูดปั๊บมาถ้าใส่การ์ดของเขาด้วย บอกเลยว่า damage จะเหลือมาก แต่ถ้าไม่ได้ damage ของเขา ก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะครับ <laughs> แล้วก็เปิด buff ของตัว Ghost นะครับ ตรงนี้ก็จะได้ buff เยอะเห็นไหมลดความเสียหายที่ได้รับ คือหลักๆเลยก็คือเราจะเอาเป็นพวก buff เนี่ยแหละครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีพวกมุ่งโจมตี มาลองดู buff ของเขานะครับ ตอนนี้ก็จะมี buff เพิ่มต้านทานความเสียหาย buff แม่นยำ เพิ่มแม่นยำ เพิ่มเจาะเกราะนะครับ เพิ่มโจมตีทั้งหมด เพิ่มความเร็ว เพิ่มอัตรา critical ลดความเสียหายที่ได้รับ เพิ่มความเสียหายที่ทำได้ อันนี้เป็นของฟินลอลนะครับ เพราะว่าเพิ่มอัตรา critical ได้จากของเขาด้วย แล้วก็มีเพิ่มพลังโจมตีเลเวลสอง ที่เหลือก็คือตัวละครเนี่ยจะต้องติดคีด้วยนะครับ ถึงจะรอด ถ้าไม่ติดคีความแรงก็จะไม่พออยู่ดีนะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะแรงสักเท่าไหร่นะครับ นี่เห็นไหม เก้าแสนถือว่า ก้ำกึ่งอยู่ ถ้า damage ไม่พอจริงๆ แนะนำให้ไปกินอาหารเพิ่มเติมนะครับ เสริม เพราะว่ามันค่อนข้างลำบาก งั้นเดี๋ยวเราจะโดน ตีแล้วก็หล่นได้นะครับข้าง full อยู่นะ buff full อยู่นะครับ เปิด buff เสริมเพิ่มเติมอีก เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเสียงก่อน จะได้ลุ้นแบบกระโชกโฮกห้างหน่อย ลองดูแล้วกันว่าเราจะมีลุ้นไหม ไลอาจะติดคีหรือเปล่า จะติดคีและกระซวกได้ไหม นี่เขาก็จะมีประมาณนี้นะครับ ลดต้านทานความเสียหาย ลดความเร็ว แล้วก็หมดสภาพ ส่วนไลอานะครับ ก็จะมี buff เพิ่มความแม่นยำ เพิ่มต้านทานความเสียหาย เพิ่มแม่นยำ เพิ่มเจาะเกราะ เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด โจมตีทั้งหมดของการ์ดเชลลี่นะครับ เพิ่มความเร็ว มีเพิ่มอัตรา critical ลดความเสียหายที่ได้รับ แล้วก็ full buff <laughs> เพิ่มความเสียหายที่ทำได้ เพิ่มพลังโจมตี ถ้ากินอาหารมานี่คือยิ้มแล้ว ปาดยังไงก็น่าจะหล่นได้อยู่นะครับ ปาดแล้วหล่น แต่เนี้ยจะปาดหล่นหรือเปล่า ลองดู ปาบปาบ เนี่ยล้านหนึ่งได้อยู่นะ ถือว่าโอเคสวยอยู่นะครับ ไปตีธรรมดาที่เหลือ เฮ้ย อย่างนี้โอเคเลยครับ เนี่ย auto auto ไปได้เลยครับ buff พร้อม ลุ้นดวง buff sup ให้พร้อม ถามว่ายากไหม บอกเลยยาก <laughs> ยากแต่มันได้อยู่นะ ได้อยู่ดีกว่าทีมอื่น เพื่อในกรณีที่เราไม่มีตัวอย่างจูเลียสและก็การ์ด เก้าสิบห้า สามารถใช้อันนี้ได้ เราก็ลง skill ไปครับ นี่ก็จะเป็นค่า status ของไลอาล่าสุดนะครับ โดยที่เรายังไม่ได้กินอาหาร แต่ใส่การ์ดของไลอานะครับ แต่ในคลิปนั้นหลังจากจบอ่ะไม่ผ่านนะครับ ต้องบอกก่อน อาจจะต้องอัพ skill หนึ่งเลเวลสามแล้วก็ skill ที่สองเลเวลสามด้วย เปอร์เซ็นต์การผ่านก็น่าจะสูงมากยิ่งขึ้น ส่วนของที่ใส่นะตอนนี้นะครับก็จะมีโจมตีแบบไม่ติดดาวนะครับ แล้วก็จะมีเซตเจาะเกราะติดดาว จะมีเซตในส่วนของความเสียหาย critical นะครับตรงนี้ออฟอาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ ส่วนมากเนี่ยก็เน้นไปทางพวกค่าคีทำค่าคี damage ให้เยอะเข้าไว้ ส่วนประดับนะครับก็จะมีใส่พวกบวกสี่แต่จะมีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับแบบนี้ถ้าใครทำถึงสัก สี่หมื่น ผมว่าบอสน่ะอาจจะปิวไปเลย แล้วก็เลเวล skill อาจจะไม่จำเป็นต้องอัพสูงขนาดนั้น อย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้นะครับแต่เลเวลสามมันจะชัวร์มากกว่านะครับแล้วก็ถ้าเราอยากจะผ่านได้ง่ายมากยิ่งขึ้น พวกตัวละคร Ghost เนี่ยควรที่ต้องใส่ของพวกโจมตีเสริมเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับวินลงวินเล่านะครับยังใส่เป็นของทะเลลึกสี่ชิ้น อย่างโลตัสนะครับก็ใส่เป็นของป้องกัน ถ้าใส่โจมตีหนาๆโจมตีเยอะๆช่วยจบศัตรูได้ ลง skill บอสก็หล่นได้เหมือนกัน ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราทำค่า status ของไลอาพอหรือเปล่าด้วยนะครับถ้าไม่มีการ์ดก็น่าจะพอได้อยู่ ถ้าเป็นการ์ดอย่างเพิ่มความเสียหายที่ทำต่อบอสฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่ามาแนะนำแนวทางโถงภาพมายาชั้น เก้าสิบห้า หวังว่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยนะครับเผื่อเราไม่มีจูเลียสพร้อมการ์ดก็ใช้ไลอาร์นี่แหละตอบโจทย์ที่สุดแล้ว